นะ
จ้า แป๊บนึงรอแป๊บนึง อย่ามาเช็ดปากก่อน
นะ
กินน้ำไหมครับขอกิน
ขอกิน
น้ำหน่อยครับ
น้ำหน่อยครับ
โอเค บอกแฟนคลับสิอันนี้ใคร
พ่อบิน
เบื่อ พ่อชื่ออะไรนะ
พ่อบิน
หล่อไหม
หล่อ
โอ้ กินดีไหมน้ำนี่ แล้วนี่ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรนี่
โตเกียว
โตเกียวหล่อหรือเปล่า หล่อไหมเอาโตเกียวก็หล่อดิ
โตเกียว
โตเกียวสีรอดสีสวยสวย
โตเกียว โตเกียวชอบใครครับ ชอบไอรีน
ชอบไอรินมาพี่ตามากินอะไรต่อไป
เอวลีก็เพื่อนหนู
กินไข่หวานไหม เซมอน จะมาเซมอน
เซมอนเซมอนเซมอน
แน่ เซมากุติ เซมากุติ อาริกาโตโกเชมั กดติดตามให้หน่อยนะ บอกเลยขอติ๊กเกอร์หน่อย
อยากกิน
จะขอแต่มันหยุดเตียงเอาไปบอกได้ไหมขอ โอ้ย พี่เกียวพ่อกินกวาดนะถ้าพี่เกียวไม่กินอ่ะดูสินี่ โตเกียว ของเบบีอร่อยมาก
ไม่กิน
เด็กกินได้
ไม่กิน
มาดูก่อน
ไม่กิน
ว่า มา เอาเลยมาบอกทีนี้เร็ว บ้านหลังใหม่ใครนี่เร็ว หลังใหญ่ไหม
พี่ตา พี่ตานี่ ใครกินตา ใครกิน
กินถูกทางกินถูกทางวันนี้กินของเยอะเพราะว่าไปซื้อกินอยู่ห้างก็เยอะซื้อมามันก็กิน
ไม่เอามาของหนู
โตเกียว ลงน้ำลงก่อนเอาอะไรดี กินเบอร์มือ เป็นข้าวข้าวพอ ข้าวพอไหมนี่เม็ดนี่
ไม่รู้
เอาวันนี้ครับลูกนะ เกียร์ไหน
อยากกิน อยากกินอยากกินอยากกิน
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะซุมบานะเพลงอะไรนะ ฮะ เอ็นดูน้องหน่อยโอ้
ให้หนูไง
เก่งแต่ว่า
ให้หนูไง
อ่ะ อันนี้แกะไหม พ่อชิมดูก่อนนะเทสระบบก่อน
หน่อย
พ่อเทสก่อน เดี๋ยว
อยากกิน อยากกิน เดี๋ยว
เคี้ยวได้ไหม
เดี๋ยว
เคี้ยวดิ เคี้ยวก่อนกลืนเคี้ยวก่อน ห้ามกลืนยังแต่ ห้ามกระโดดปิดกวางห้ามกระโดดเฉยๆห้ามกระโดด นั่งลง sit down please sit down first เร็ว
อยากนั่ง
yes ห้ามกระโดดนะกินลูกอมน้ำจะเข้าคอนะ ไงเร็ว ลูกผู้ใดว่าลูกผู้ใดว่า คือว่ากินเขาอ่ะ ร้อนอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่ขนมนะทำไมขนม
จะได้ พี่แกะไม่ได้อะ
มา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 
ต้องทำรู้
มามา ขยับมา
แค่น้ำ
มาลง
แล้วกู
นี่ไงลูก
กินแล้ว
กินน้ำก่อนเนาะ ลุกขึ้นมากินดิ ขอกินอะไร
น้ำหน่อย
หน่อยอะไร
ครับ
ครับอะไรครับ ผม
ครับผม
ไม่หอดหลอดเลย ไอ้ดูปากสิอ้าปากพ่อดูสิ โอ้ยฟันขึ้นเยอะเลยนี่ ฟันขึ้นเต็มปากเลยนี่
ไหนขอดูหน่อยขอกินหน่อย ดีหน่อยดี ลูกกินต้องฟันแปรงฟันอีกนะมันเหลือง
ฟันใครเหลือง
หนูแกะให้หน่อยแกะให้หน่อยให้หน่อยโตเกียวอีให้พ่อดูสิเอ๊ะ
อะไรนะ
น็อก น็อก น้อง น็อก น็อก
โอ้ยไม่ใช่หรอ
น็อก น็อก
เบอร์สิยิ้มให้ยิ้มให้เพราะมันจะเป็นเงี้ยลูก
กินหน่อย
ห้ามกระโดดอยู่เฉยๆนิ่งนั่งลงโอเคมันจะไม่ได้คาคอ วาง
พี่ตา
แต่พี่ตามมาหาลูกพี่มาหน่อยไม่ให้น้องกระโดดมันจะเข้าคอน้องอ่ะ แต่นอนกินลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งดีๆก่อนแล้วเคี้ยวก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นนะ
เดี๋ยวขาเป็นงูนะ
อาปากนี้ เคี้ยวมันแตก ชักงัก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  มันคาคอมันชักงักงัก ส่วนเหนียงมันไงได้ ส่วนสีเหลี่ยงมันไงได้นี่เห็นไปดูซิมีขี้หมาไหมล่ะหน้าบ้านพ่อมีขี้หมาไหม เห็นขี้หมาอยู่ไหม
ที่ไหน
เยอะไหม
เขาก็ดู
เวลาพัฒนาเรียกพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ปิดใส่อะไรลูก
เก้า 2 3 4 5 6 7 8 9 20
นี่เกมเจ้านี่
ไม่ได้เอาของพี่ตาอันนี้ของหนูออกมา
แล้วของเกมนึงอยู่ไหนอ่ะ
พี่พ่อหนูทำเข้าแล้ว
ไหนดูสิ อันนี้ของใครครับ
ของหนู
ใครซื้อให้ครับ
พ่อบิ๊ก
<laughs> ดีใจไหม
บิ๊กพ่อ ได้พ่อบิ๊ก บิ๊กพ่อ
พ่อมีพ่อ
หนูเข้าแล้ว
เอาอีกอันหนึ่งสิสีเหลืองถ้าแน่จริง
มันหลุดไปแล้วนะ นี่ไงนี่ไงสองตัวนั่นไง เอาลงไปเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวลงมายังไม่ได้ยังไม่ได้หัวนี้ต้องเข้า หัวนี้ต้องเข้า
วันนี้เลิกเรียนแล้ว
หัวนี้เข้า
พี่น้อง
หัวนี้ต้องเข้า พี่ หัวนี้ต้องเข้า
ฮัลโหล
หัวนี้ต้องเข้า
ฮัลโหลกินข้าวแล้วก่อน อะไรลูก ทุกคนดีๆเยอะๆลูก